โอ้ยก็เฝ้าเถียเว้ยบอกว่าเขากินบ่เป็นยังวะ โอ้ยมันจะมันมัน ตัดขาดไปเลย โอ้ยนี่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  ค่อยเด้อเนี่ยค่อยเด้อ มันบ่นี่มันบ่นี่
สวัสดีครับ วันนี้บ่าวนิดโซลาร์เซลล์ทับลานนะครับ จะพาแฟนเพจมาดู การใช้สวิตช์หลังเต่า สาม ทาง สอง โพลนะครับผมสำหรับต่อใช้กับ การอนุกรมแผงโซลาร์เซลล์สองแผงนะครับผมแล้วก็ต่อขนาน แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สำหรับใช้กับไอตัว charger แบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับซึ่งแรงดันที่รับจากแผงโซลาร์เซลล์นี่ไม่เกิน ห้าสิบ โวลต์นะครับผม ห้าสิบ วี ดี ซี นะครับผม แล้วก็ในส่วนของการอนุกรมนะครับ ก็ใช้กับปั๊มโซลาร์เซลล์ทั้งในส่วนของปั๊มน้ำห้อยโข่งแล้วก็ ปั๊ม submerse นะครับ โอเคเรามาดู วิธีการต่อนะครับผมโดยปกตินะครับการขนานแผงนะครับแผง พี วี นะครับสองแผงแผงที่หนึ่งกับแผงที่สองถ้าเป็นการต่อขนานกันนะครับเราก็จะเอา ไอตัวสาย เอ็ม ซี โฟร์ ของแผงนะครับผม สายขั้วบวกกับขั้วบวกต่อกันนะครับผมแผงที่หนึ่งกับแผงที่สอง แล้วก็ขั้วลบกับขั้วลบมาต่อกันนะครับผม เพื่อ อตัวนี้เป็นการเพิ่มแอมป์นะครับผมแต่ว่าแรงดันของแผงก็เท่าเดิมนะครับ ในส่วนของการอนุกรมนะครับผมเราก็ ใช้ สาย เอ็ม ซี โฟร์ นะครับส่วนของแผง ส่วนของขั้วลบต่อกับขั้วบวกของแผงที่สองนะครับผม แล้วก็เอาขั้วบวกของแผงที่หนึ่ง กับขั้วลบของแผงที่สองเนี่ยไปใช้งานครับเป็นการอนุกรมกันนะครับ อนุกรมก็เพิ่มแรงดันแผงนะครับผมแต่ก็กระแสเท่าเดิมนะครับ โดยวิธีการนะครับเราเราก็จะมาใช้ตัวสวิตช์หลังเต่านะครับผมสำหรับการต่อแผง พี วี สองแผงเนี่ยครับ เพื่อนำไปใช้นะครับถ้าขนานกันเนี่ยเราก็จะนำไปใช้กับ ไปใช้กับตัว charger นะครับผมชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ไปแปลงเป็นไฟบ้านใช้กับอุปกรณ์ ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เอ ซี นะครับเพื่อผ่านอินเวอร์เตอร์แปลงไฟนะครับ ในส่วนของตัวอนุกรมนะครับเมื่อเราอนุกรมแผงเนี่ยเราก็จะนำไปใช้กับตัวปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ วิธีการต่อนะครับผมก็ในส่วนของตัวสวิตช์หลังเต่านะครับผมแล้วก็ เอาตัวนะครับ นะสาย เอ็ม ซี โฟร์ นะครับในส่วนของแผงที่หนึ่งนะที่เป็นขั้วลบนะครับ เข้า terminal ตรงจุดนี้นะครับผม นะครับ ส่วน ขั้วบวกนะครับของแผงที่หนึ่งนะครับก็เข้าไป terminal ตรงจุดนี้นะครับผมของสวิตช์หลังเต่านะครับ แล้วก็ ตัว ขั้วบวก เอ็ม ซี โฟร์ ของแผง พี วี แผงที่สองนะครับผมต่อเข้ากับ terminal ของตัวหลังเต่าจุดนี้นะครับ ส่วนขั้วลบนะครับ ของแผง พี วี แผงสองก็ต่อเข้า terminal ของหลังเต่าที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะลากสายเพิ่มเติมนะครับผม จาก terminal หลังเต่าจุดนี้ ลากมานะครับ มาจ้ำกับตัว terminal ที่จุดนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผม เราก็ลากจาก terminal ที่จุด จุดนี้นะครับผมแล้วก็ออกมา เป็นขั้ว ลบนะครับ เมื่อเราวัดสองจุดนี้นะครับผมแรงดันก็จะเป็นการอนุกรมกันนะครับผม แล้วก็ส่วนจุดนี้นะครับถ้าเราโยกสวิตช์หลังเต่าไปฝั่งด้านนี้นะครับผมสองจุดนี้มันก็จะเป็นการ ขนานแผงนะครับ นะครับ ถ้าโยกมาข้าง ด้านใต้เนี่ยครับผมก็ผมก็จะเป็นการอนุกรมแผงนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับผมก็คือใช้กับปั๊มน้ำแล้วก็ โยกขึ้นข้างบนก็จะไปใช้ชาร์จ กับ charger ที่แรงดันไม่เกินห้าสิบโวลต์นะครับก็เป็น charger แบบที่ใช้ในตลาดทั่วไปนะครับผมแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ก็เอาไปชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับเก็บไฟไว้ในแบตเตอรี่ แล้วก็แปลงไปใช้กับ อุปกรณ์ไฟฟ้าบ้านทั่วๆไปนะครับที่เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับ สำหรับในคลิปหน้านะครับผมผมก็จะ พาแฟนเพจไปดูวิธีการ ต่อขนานและก็อนุกรม ของแผง พี วี สามแผงนะครับตัวนี้เป็นต่อสองแผงทั้งขนานกับแบบอนุกรมนะครับ ข้างหน้าจะพาไปดูการต่อขนานกับอนุกรมในส่วนของสามแผงนะครับ เพื่อนำไปใช้กับ ปั๊มน้ำที่เป็น ขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ แล้วก็ต่อขนานกันสามแผงเพื่อไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับผม แต่เราก็จะได้กระแสในส่วนของแผง พี วี เพิ่มมากขึ้นนะครับจากการขนานแผงสามแผงนะครับ แล้วพบกันในส่วนของคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้ ก็สวัสดีครับ